สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดู อ่า เขาเรียกว่า พืชอ้างอิงนะครับ อ้างอิงในกรณีที่ผมพาพี่น้องบอกว่า ปลูกพืชโดยไม่ขุดหลุมเนี่ยนะครับวันนี้นี่ มีต้นแบบอ้างอิงที่ผมซึ่งผมก็เพิ่งจะเจอเมื่อวานนี้มาทำขยาย หัวเชื้อน้ำหมักปลานะครับพอดีมาเจอเอ๊ะ พอดีเลยเข้าแก๊ปนะครับก็เลยจะ ให้พี่น้องดูว่า พืชที่ปลูกไม่ขุดหลุมเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับมันมีต้นกำเนิดมาจากไหนนะครับขอย้อนความหน่อยเมื่อเมื่อประมาณ อายุผมเนี่ยยี่สิบประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำกิ่งไม้ส่งโครงการอีสานเขียว ทาบกิ่งมะม่วงส่งนะครับทีนี้ก็ เราก็จะเกิดเกิดอยากจะ มีต้นพันธุ์ต้นแม่พันธุ์เป็นของตัวเองเราก็เลยเอาต้นไม้ที่เราปลูก ทาบมาเนี่ยนะครับไปลงแปลงเพาะปลูก ซึ่งขุดหลุมเนี่ยกว้างห้าสิบลึกห้าสิบเหมือนนักวิชาการบอกทุกอย่างและดูแลอย่างดี แต่ปรากฏว่าสี่เดือนห้าเดือนถัดมาเนี่ย มันไม่โตพี่น้อง มันโตสู้ต้นไอ้ที่เรา อ่าปลูกใส่ถุงดำไว้เราเราตั้งไว้ที่เรือนเพาะชำเนี่ยไม่ได้ โดยที่ต้นไม้นั้นน่ะเราไม่ได้ดูแลเลยนะฮะไม่ได้มาสนใจเขาเลยแล้วก็ไปสนใจไปดูแลไอ้พวกที่เราปลูกทำแม่พันธุ์นี่อย่างดีแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันโตไม่สู้ไอ้ตัวที่อยู่ใน เรือนเพาะชำนะครับนี่ก็เหมือนกันพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือ ชัดๆอันนี้คือมะเขือเทศ ถุงพวกนี้น่ะ เป็นถุงที่เราใช้ เพาะต้นกล้ามะม่วงเพื่อที่จะเอาไปปลูกในแปลงแล้วก็จะเอา มะม่วงพันธุ์ดีนี่มาเสียบยอดนะครับแต่ทีนี้นี่ เนื่องจากว่าเราคนเดียวเราก็ได้ดูแลไม่ทั่วถึงมะม่วงพวกนี้มันก็เลยตายไปนะครับมันตายไปเราก็เลยไม่ได้ขยับก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้นี่ มันเกิดมีไอ้เจ้า เนี่ยไอ้เจ้า มะเขือเทศเนี่ยครับ ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดขึ้นบนไอ้ถุงดำนี่แหละครับนี่พี่น้อง นี่ครับเอาตรงนี้ออกดีๆก่อนให้พี่น้องมาดูใกล้ๆก่อน จะจะถอนตรงนี้ออก เอาตรงนี้ออกครับดินแห้งหมดเลยพี่น้องนี่ครับไม่ไม่ได้รดน้ำไม่ได้สนใจเลยเนี่ยเขาขึ้นเองเข้ามาเองครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ยเม็ดมะม่วงยังอยู่อยู่เลยแล้วก็ดินนี่แห้งแกกเลยครับนี่เนี่ย ถุงมะม่วงเก่ายังยังอยู่อยู่นี่ครับแล้วดินก็แห้งแข็งเลยนะครับนี่นี่เนี่ย บีบยังไม่แตกเลยครับนี่ แต่ว่าอันนี้ทำไมเขาอยู่ได้ครับ เพราะว่ารากเนี่ยเขาลงมาแล้วครับนี่เห็นไหมล่ะครับรากรากขาวๆฝอยเต็มเลยครับนี่นี่ข้างๆนี่ รากไอ้เนี่ย มะเขือเทศนี่นะครับ รากมะเขือเทศเนี่ยลงมาครับเป็นฝอยข้างล่างเต็มเลยนะครับนี่ แล้วถุงเนี่ยก็จะวางอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ความชื้นตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างบนข้างบนถุงนี่แห้งแกกหมดเลยนะครับบีบก็ไม่แตก แต่ข้างล่างถุงนี่ยังชื้นอยู่เลยเนี่ยยังยังชื้นอยู่เลยครับนี่พี่น้องนี่ เปียกเลยดินเพราะว่า เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนหญ้าเราพี่น้องเปรียบเปรียบเสมือนหญ้าในสวนที่เขาคลุมดินไว้นะครับ ความชื้นก็ขึ้นมาพอความชื้นจากจากพื้นเนี่ยเขาขึ้นมากระทบตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะย้อนกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันทำให้มะเขือมะเขือเทศตรงนี้อยู่ได้ พี่น้อง ไม่ได้ขุดหลุมนะครับนี่มะเขือเทศต้นนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ธรรมชาติล้วนๆเลยครับนี่แห้งแกกเลยดินเนี่ยครับนี่เห็นไหม แห้งแกกเลยแต่ทำไมมะเขือเทศยังงามอยู่เลยเนี่ยครับนี่ไม่มีเหี่ยวเลย ไม่มีเหี่ยวเลยยังสดชื่นอยู่เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมข้างล่างดินนี่ยังชื้นอยู่เลยครับนี่นี่ ข้างล่างยังชื้นอยู่เลย นี่แหละครับคือคือสิ่งที่ผมบอกพี่น้องว่าข้อดีของการปลูกพืชไม่ขุดหลุมเนี่ยพี่น้องครับตรงนี้เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนหญ้าที่เราใช้คลุมดิน นะครับแล้วต้นไม้เนี่ย เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ผมบอกพี่น้องว่าไม่ต้องขุดหลุมนะครับเพราะว่า หน้าดินเนี่ยอินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์เนี่ยเขาจะอยู่หน้าดินพี่น้อง เห็นไหมครับพอเราเปิดถุงออกปุ๊บเนี่ยครับรากพืชที่ขาวโพลนเต็มเลยนะครับนี่ รากมะเขือเทศเขาจะลอยออกมาข้างๆเขาทะลุถุงดำออกมาที่เป็นรูนะครับเขาออกมาข้างๆแล้วก็ ความชื้นอยู่ใต้ถุงเห็นไหมพี่น้องทำให้เขาไม่เหี่ยวเลย ทั้งที่เราไม่ได้รดน้ำเลยเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะครับตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกออกผลแล้ว พี่น้อง นี่คือบทพิสูจน์ว่า ปลูกพืชไม่ขุดหลุม เขาจะเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยฮะ เพราะว่า ออกซิเจนเนี่ยจะแทรกซึมและทะลุทะลวงได้ตลอดเวลาเลย ออกซิเจนทะลุทะลุทะลวงปุ๊บ รากมีความชื้นเนี่ยรากก็หากินได้บวกกับออกซิเจนนะครับ แล้วก็ เอ่อแล้วก็ธาตุอาหารที่มีอยู่อยู่หน้าดินเนี่ย ซึ่งมันทับถมกันมาเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันปีเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราไม่เอารถไถเนี่ยพลิกลงไปข้างล่างเนี่ยครับยังไงยังไงมันก็มีก็มีแบบพอให้พืชได้กินได้อาศัย แล้วก็เห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยจะเห็นขี้ไส้เดือนนะฮะนี่ มีแต่ขี้ไส้เดือนนะครับพี่น้องนี่เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคอนโดคอนโดนะครับพี่ไส้เนาะพี่น้องเนี่ยนี่ ขี้ไส้เดือน ไส้เดือนเนี่ย เมื่อเราไม่มีเคมีเขาก็จะมากินพวก อ่า วัตถุดิบ ฮะพวกเศษใบไม้เศษอะไรเนี่ยแล้วเขาจะชอนชัยข้างล่าง ชอนชัยแล้วเป็นการพรวนดินไปในตัว พอไส้เดือนพรวนดินปุ๊บดินก็จะโปร่งพอดินโปร่งออกซิเจนก็แทรกซึมแทรกซึมได้พอออกซิเจนแทรกซึมได้รากพืชก็ได้ออกซิเจนก็เติบโตนะครับเสร็จแล้ว ไอ้ขี้ไส้เดือนเนี่ยอยู่ในนี่นี่เขาจะมีธาตุอาหารตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า growth hormone นะครับ เป็นฮอร์โมนอย่างดีเลยสำหรับอ่าที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับนี่เห็นไหมครับขี้ไส้เดือนอยู่มีทั่วไปเลยเนี่ย จะกระจายอยู่ทั่วเลยเป็นเป็นเอ่อ เป็นคอนโดเล็กคอนโดใหญ่ทั่วเลยตัวเล็กก็จะขี้เล็กๆตัวใหญ่ก็จะขี้ใหญ่หน่อยเนี่ยเขาจะกระจายหมดเลยพี่น้อง นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติเนี่ย สร้างขึ้นอ่า โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่จัดระบบนิเวศให้เขาเฉยๆนะครับพี่น้องนี่คือเป็นหลักยืนยันว่า พืชเนี่ย ไม่ต้องขุดหลุมพี่น้องแล้วไม่มีล้มเนี่ยไม่มีล้มเห็นไหมครับต้นโตโตเนี่ย สูงเกือบเมตร นะตอนนี้เริ่มติดดอกแล้วไม่มีล้มครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีล้มเลยทั้งทั้งที่ว่าอยู่ในถุงดำเนี่ย ถุงดำเล็กๆถุงดำเบอร์สี่เล็กๆเองนะครับเนี่ยทำไมเขาอยู่ได้พี่น้อง แล้วเราไม่ได้สนใจเขาเลยไม่ได้รดน้ำเลย นี่คือเป็นบทพิสูจน์ว่า ปลูกพืชไม่ขุดหลุมนะครับมีแต่ข้อดีกับดี พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ใบไม่มีเสียแม้แต่ใบเดียวไม่มีรอยแมลงกัดกินเลย นะครับ ซึ่งถ้าแบบนี้นี่ มันจะต้อง มันจะต้องอยู่ในสวนที่เขาใช้เคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง แล้วก็ สารกำจัดแมลงต่างๆที่จะมาอารักขาพืชให้ใบสวยๆอย่างนี้เนี่ยครับพี่น้องนี่ใบมีแต่สวยๆเลยนี่ครับ ไม่มีแหว่งไม่มีรอยแมลงกินเลย ทำไมเขารอดมาได้พี่น้องนี่ไงเพราะว่าตรงนี้นี่มีหญ้าคลุมเห็นไหมครับ พอมีหญ้าปกคลุมปุ๊บอ่าแมลงที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเป็นการพรางตา เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นใบแหว่งๆได้ไหมครับ แทนที่เขาจะกินมะเขือเราเขาก็กินหญ้าแทนเพราะว่าหญ้านี้มันเยอะกว่า เห็นไหมครับนี่คือระบบนิเวศ ซึ่ง ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาจะช่วยเราทำงานนะฮะแบ่งเบาภาระของ เกษตรกร ตรงนี้เนี่ยครับ เป็นเรื่องสำคัญมากการจัดระบบนิเวศเพราะฉะนั้นพี่น้อง ให้มั่นใจแต่ครับว่าการที่หันมาทำกสิกรรมไร้สารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ พี่น้อง ไม่มีคำว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่พี่น้องจะต้องเย็นให้พอรอให้เป็นนะครับต้องสร้างระบบนิเวศให้เขาก่อน ถ้าระบบนิเวศอยู่ตัวปุ๊บเนี่ยไอ้พวกแมลงโรคพืชพวกนี้เขาจะหายไปเองอัตโนมัติ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนอัตโนมัติเหมือนกันนะครับพี่น้องฝากไว้เป็นข้อคิด นะครับพี่น้อง ขอให้เกิดความมั่นใจว่า ถ้าเรามาทางนี้ทางเส้นนี้เนี่ย มีแต่รอดกับรอดพี่น้อง หนึ่ง ทำงานน้อยลง ให้จุลินทรีย์ให้ธรรมชาติเขาทำงาน สองต้นทุนเนี่ยน้อยนิดแทบไม่มี สามไม่ต้องเสี่ยงกับเคมีต่างๆให้เกิด มาเป็นผลกระทบกลับมาสู่ตัวเราและก็คนที่เรารัก นะครับเนี่ยแค่สามตัวนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วพี่น้อง ซึ่งต้นทุนเนี่ยบอกเลยถูกโคตรถูก แล้วก็ ดีโคตรดี คุ้มเกินคุ้มเกินกว่านี้ไปไม่มีอีกแล้วพี่น้อง ครับ ก็ขอฝากไว้ให้พี่น้องเป็นข้อคิดนะครับ คิดว่าเอ๊ะถ้าเราทำแบบนี้นี่มันจริงเหมือนที่อาจารย์พูดไหมนะครับ พี่น้องต้องทดลองดูอย่าเพิ่งเชื่อผมต้องทดลองด้วยตัวของท่านเองนะครับถึงจะรู้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือภาพเราไม่ได้ตัดต่อนะครับพี่น้องนี่เป็นๆเลยครับนี่ตัวเป็นๆเลยมะเขือเทศเป็นๆเลยไม่ได้ตัดต่อนะครับฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีดีๆข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ส่งถึงมือพี่น้องเลยไม่ต้องมาเสิร์ชหากันนะครับ สวัสดีครับ